สวัสดีครับผมเกษตรกรดี้ครับซึ่งวันนี้ครับผมจะแนะนำเพื่อนๆครับกับวิธีการขยายพันธุ์มันญี่ปุ่นจาก1หัวครับให้กลายเป็น 40-50 ต้นครับโดยวิธีการง่ายๆครับซึ่งวิธีการนะครับผมจะแนะนำด้วยกัน2วิธีครับก็คือวิธีแรกครับ เอามันญี่ปุ่นครับที่เรามีครับ1หัวนะครับแช่ลงไปในน้ำครับน้ำที่เราแช่ครับก็คืออยู่ประมาณนี้ครับประมาณครึ่งหัวนะครับเราก็แช่ไปเลยครับ เดี๋ยวเขาจะแตกเองภายในประมาณสัก10 กว่าวันนะครับเดี๋ยวเขาจะแตกมาเป็นต้นอย่างนี้ครับ จากนั้นครับ เมื่อเราได้ต้นนะครับเราก็ทำการตัดในส่วนของต้นครับตัดนี้ครับ ออกไปครับ นี่ครับ มันก็จะมีรากติดครับแล้ว อันนี้ก็เป็นต้นที่กำลังแตกครับอันนี้ปล่อยไว้ก่อนครับเดี๋ยวเราจะมาทำการตัดที่หลังครับซึ่งตอนนี้เราได้1ต้นแล้วครับเราจะทำยังไง ให้มันได้มันญี่ปุ่นหลายต้นครับ วิธีที่ผมจะแนะนำครับเป็นวิธีการชำนะครับซึ่งผมใช้วิธีการชำแบบให้ได้จำนวนโดยการใช้ใบนะครับในการปักชำนะครับซึ่งเนี่ยครับก็เป็นใบที่ผมชำอยู่นะครับซึ่งผมก็จะตัดอย่างตอนนี้ครับ กิ่งนี้มันแตกมาตอนนี้เท่าที่ใช้ได้นะครับก็คือมีทั้งหมด3ใบนะครับผมก็ทำการตัดในส่วนของใบออกครับเนี่ยฮะ ตัดใบออกครับ ซึ่งเราตัดตรงกกนะครับเนี่ยฮะ เราก็จะได้ทั้งหมด3ใบครับอันนี้เดี๋ยวเรามาชำครับจากนั้นครับก็จะได้อีกครับก็คือในส่วนของ กิ่งครับอันนี้ เราก็จะได้อีกกิ่งนะครับ เราก็ตัดครับ นะครับแล้วเราก็ตัดครับ อันนี้เขาเรียกว่าท่อนนะครับ ท่อนมันครับเราก็จะได้อีก จำนวนหนึ่งนะครับนี่ฮะอันนี้ก็จะได้อีก4ครับ แล้วใบที่มีอีก3ใบครับเดี๋ยวมาดูครับว่าใบ มันชำได้จริงเหรอแต่อย่างเนี้ยหลายๆคนรู้อยู่ครับว่าชำได้ครับแต่หลายคนก็บอกว่าอย่างใบเนี่ยมันชำได้จริงหรือเปล่าเดี๋ยวผมจะให้ดูครับ นี่เป็นผลของการที่ผมใช้ทดลองชำอยู่นะครับ นะครับก็เป็นใบนะครับเดี๋ยวผมจะทำการเทให้ดูนะครับ โอ้ยรากทะลุมานี่แล้วครับ ดูนะครับ ไม่ใช่ไสยศาสตร์นะครับ อันนี้คือเป็นการชำโดยใช้ ใบนะครับในการชำนะครับ โอ้รากเยอะมากครับนี่ฮะ ดูนะครับ จากใบนะครับ กลายเป็นต้นแล้วนะครับนี่ครับ เดี๋ยวไม่เชื่อผมดึงมาให้ดูครับอันนี้เริ่มมีแทงรากมานะครับ นี่ก็เป็น ใบที่ชำอยู่ครับ นี่ครับใบที่ชำครับ กลายเป็นต้นหมดแล้วครับนี่ครับ ก็ถือว่าวิธีนี้เป็นวิธีการขยายพันธุ์โดยใช้ มันหัวเดียวครับ แล้วซึ่งมันอันนี้ครับ ยังสามารถเอาไปต้มทานได้หรือไปเผาทานได้ครับหรือไม่เราอยากได้จำนวนอีกเราก็ปล่อยอย่างเงี้ยให้มันแตกขึ้นมาครับโดยการแช่น้ำทิ้งครับส่วนที่เหลืออันนี้เราก็ไปชำใส่กระถางไว้ครับนี่ฮะ ส่วนข้อครับ เราก็ชำเหมือนกันครับอ่ะเดี๋ยวยังไงผมจะพาไปดูในส่วนที่ผมชำไว้นะครับโดยการใช้ใบและก็ใช้ข้อนะครับ นี่นะครับก็เป็น ในส่วนของ ข้อและก็ใบนะครับอันนี้ผมใช้ใบนะครับ ในการชำก็แทงยอดมานะครับอันนี้เป็นข้อนะครับนี่ฮะเป็นข้อครับก็แตกมานะครับ นี่ฮะนี่คือข้อครับ นี่ฮะมีทั้งข้อแล้วก็มีทั้งใบครับอย่างนี้คือเรียกว่าเป็นใบครับ นะฮะ นี่ก็เป็นใบครับแตกยอดมาแล้วครับ นี่ฮะก็คือเป็นมันที่ผมทำการขยายครับ ตอนนี้เราก็ได้ทำการขยายกิ่งพันธุ์เรียบร้อยนะครับที่เหลือครับคือผมจะแนะนำวิธีการปลูกครับโดยผมจะแนะนำเพื่อนๆสำหรับคนที่อาจจะมีบ้านหรืออาจจะมีพื้นที่หรืออาจจะอยู่บนอาคารอยู่บนตึกห้องเช่าคอนโดเดี๋ยวผมจะแนะนำให้สามารถปลูกได้ครับนะครับอุปกรณ์ที่ปลูกไม่มีอะไรมากมายครับก็จะต้องมีคือเป็นกระถางครับนะฮะ ก็จะเป็นกระถางซึ่งผมจะใช้เป็นกระถางไซส์ใหญ่นะครับเป็นกระถางที่ปลูกต้นไม้นะครับแล้วดินที่ผสมครับผมจะซื้อเป็นดินที่ซื้อมาครับก็คือเป็นดินที่7ถุงร้อยหรือ10ถุงร้อยครับคือจะเป็นดินที่ผสมขุยมะพร้าว แล้วก็เป็นดินที่ผสมในส่วนของใบก้ามปูนครับเอามารวมกันอย่างละครึ่งครับนี่ฮะก็เป็นภาชนะที่ผมใส่ครับเดี๋ยวจะจับให้ดูครับว่าปริมาณที่ผมใส่ไว้ขนาดไหนครับเนี่ยครับก็เป็นกระถางที่ผมใช้ครับก็คืออยู่ประมาณ ขนาดไซส์1ศอกครับ ซึ่งถ้านับเป็นนิ้วผมไม่แน่ใจครับแล้วซึ่งตอนนี้ผมได้ทำการผสมดินเรียบร้อยครับไม่ว่าจะเป็นดินในส่วนของดินขุยมะพร้าวและก็ดินในส่วนของใบก้ามปูครับซึ่งตอนนี้ผมใส่ดินอยู่ประมาณในส่วนของเลยครึ่งมาครับ ซึ่งผมจะเอาเกณฑ์ก็คือเนี่ยฮะ เป็นตัววัดนะครับซึ่งผมจะเอาในส่วนของแก้วโอ่งนะฮะ ซึ่งเป็นแก้วใหญ่สุดครับ ผมชำไว้นะครับผมก็จะมาวางเปรียบเทียบครับแล้วซึ่งผมต้องการให้ต้นไม้ครับอยู่บนผิวดินให้มากที่สุดเพราะรากเขาจะชอนชัยไปข้างล่างครับแล้วความสำคัญว่าเมื่อเรารดน้ำไปนานๆดินมันจะเกิดการหดตัวนะครับหรือยุบตัวครับเลยจะต้องเอาไว้ให้อยู่ในบริเวณของผิวดินให้มากที่สุดครับอ่ะเดี๋ยวผมจะปลูกโดยใช้ทั้งหมด6ต้นครับ ลงในส่วนของกระถางนี้ครับอ่ะเดี๋ยวผมทำการปลูกครับ เดี๋ยวจะต้องทำการแกะออกจากแก้วครับ เพื่อจะเอา ต้นพันธุ์ครับลงครับผมจะไว้ริมๆนะครับ ผมจะไว้ด้วยกัน3มุมนะครับ นี่ครับ เนี่ยนะครับ จากนั้นครับ ก็เอาดิน กบครับ นี่ครับก็เสร็จแล้วครับ ซึ่งอันนี้ก็เป็นกระถางที่ผมได้ทำการปลูกอยู่แล้วครับนี่ฮะ นี่ครับก็จะเป็นกระถางที่ปลูกนะครับซึ่งผมก็จะปลูกเป็นลักษณะคือเป็นไม้ประดับเลยครับนะฮะ ซึ่งเพื่อนๆสามารถปลูกเป็นไม้ประดับ แล้วเป็นไม้ที่อยู่ในพื้นที่ที่เป็นอาคารเป็นตึกเป็นคอนโดเป็นทาวน์เฮาส์หรือเป็นพื้นที่ที่มีเป็นห้องจำกัดก็ได้ครับสามารถปลูกได้ครับยังไงขอให้มันมีแสงลำไรครับเพื่อเขาจะได้เกิดการสังเคราะห์แสงครับแล้วจะเป็นผลผลิตที่ปลอดสาร 100% ครับเพราะเราเป็นคนปลูกเองครับก็ยังไงใครที่เปิดดูคลิปนี้ครับแล้วยังไม่เคยกดติดตามมาทางช่องครับยังไงฝากกดติดตามด้วยช่องครับ เมื่อกดติดตามครับมันจะขึ้นมาเป็นรูปกระดิ่งครับนี่ครับไปกดที่รูปกระดิ่งเพื่อการแจ้งเตือนครับ จากนั้นครับเมื่อดูคอนเทนต์ที่ผมนำเสนอคลิปนี้ครับแล้วอยากให้กำลังใจผมในการคิดค้นทดลองเรื่องราวเกี่ยวกับการเกษตรครับให้กำลังใจด้วยการกดไลค์ครับ แล้วจากนั้นครับอย่าลืมครับบอกต่อเรื่องราวดีๆที่ผมนำเสนอให้ในคลิปนี้ครับก็สำหรับวันนี้ครับผมเกษตรกรดีขอลาไปก่อนครับแล้วพบกันใหม่ในคอนเทนต์คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ